สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุขุมชนครับวันนี้ผมยังมามีครับมากินข้าวอยู่บ้านครับเออทิปเขาทิปไง
มกละไม
ทิปเขาทิปไง
มกละไมบ่
ฮะ สละ
มกละไมอยู่ซื่อ
ฮะนี่ต่อยกันหันหลังจะต้มยังต้ม ตีนง่วงมาท่าน
ต้มตีน
เอามีข้าวครับสุกเล็กสุกเล็กพี่น้อง เฮ้ย
ต้มตีนต้มตีน
เอา สุกเล็กสุกเล็กเราเห็นว่าสุกเล็กครับพี่น้อง ต้มตีนง่วงฮะสุกเล็กครับ
ต้มตีนต้มตีน
อืม จักมันยังไงมาบ้านหลายอย่าง เนาะมันก็มา มันก็มา มากินบ่
กิน กิน
กินแล้วไปหาหน่อไม้ กินแล้วไปลักหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
เมียนตัว ลักหน้าเจ้าของเนี่ยพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้เอารถไปใส่เอารถ
เอาบ่อึดเลย
หน้าผู้อื่นบ่มีคือหน้าเฮาเด้ อีหลีเหลียว
เออเขาลักเนี่ยตัว
อืมมันบ่
ฮะ
การมันคนขายงัวถูก
ฮะ
การมันคนขายงัว
ใคร
พ่อใหญ่เสียบปลั๊กพัดลมเนี่ยพ่อใหญ่
อืมมาเปิดแม่บ่เปิดแล้ว
เสียบปลั๊กข้างใน
ว่าบ่เปิดหรอก แต่อีเขาใช้เขานี่บ่
อืม เอาหันลาพ่อเลยดิ
เอ้าคือบ่เอาเขาทำ
บ่
ครับแม่สั่ง ให้ต่อจะกินน้ำ เอา
ไปขายงัว
เดี๋ยวต่อให้มากินน้ำครับ
โอ้ยคือมันปวดไป
เอา
แล้วลูกเชี่ยนมือแปดพัน
ใคร
งัวลูกเชี่ยนมือเอาเอาเออที่เขาไปจะป่า แปดพันมันว่าขายลูกสองพันมันว่า
ทางบนตอแล้วมือสามนะเฮาเอามาขาแล้วเฮา
โดนลูกสองพันยาว
มือสามแล้วเอาว่าเจ้าก็ได้ เกลือได้ไหม
สามหมื่นสาม
เขือเฮามันแสบดิ
หืม
นี่เขือเฮามันแสบตัวนี้ เขือนี่
อืม
นี่มันเปาะ ของเฮามันแสบ ยังมา
นี่ตัวมันมีเขานำครับ
พ่อใหญ่มาคือกัน มาอยู่ไหนพ่อใหญ่เอาเก้าอี้มาหันนี่มา เอาเก้าอี้มา
ฟังเฮิงไหม
นั่งเก้าอี้
อืม อันนี้แหละ
โอ้ยกูว่าแล้ว
ฮะ เรื่อง
นั่นเก้าอี้เขาเจ้ามาสั่ง
นั่นแหละ
นั่นนี่นั่งไป
กูไม่เห็นอย่างห่วย
จะมานั่งห้อง
หมากูอยู่เครื่อง
เป็นเรื่องนะ
เนี่ย
มานั่งนี่เจ้า
เอากูคือปีนข้างล่างเนี่ย
หัวบินแต่มันสูง
นั่นตัวนั้นก็เอาไปตัวนั้น
จับมานี่หน่อย
ตัวนี้มันจำ โคตรห่อนเรียกว่าไฟ
ครับไปพูดกินนะ
ตั้ง
มันนั่นแล้ว
ไก่ไฟเราเนี่ยเนาะ
มาเจ้า
เดี๋ยวเขาตุ่ม
แล้วบอกไปปิดหมอสิโป้มขึ้น
โอ้
เฮ็ดให้จังซั่นเลยน่าจะว่าเตามันพี่
เอาเกลือใส่
บ่จะเฮ็ดให้หม้อปูมเด้อเตาสิพี่ปูมขึ้นดี
อ้าวงานลูกเนาะ
อันไหนคือกันบอกว่านะ
งานลูกไงพอเนาะ
มันปูม หม้อปูมเตาเพ่
ข้าวเหนียวหน่อย
อืม ปีอย่างเงี้ยมันคาดหัวอยู่พี่
เว้ยตัวนั้น
ฮะ
นมงัวกินมือสอง
หยา
น้องงัวที่เอามาน่ะบ่
อืม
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 บ่เฮ็ดบ่
บ่
มันเหมือนเป็นยุงเจ้าตับจะเฮ็ดจังได
อืม ไม่ได้เสียง
ฮะ
ไม่ใช่เสียงหันละ
อืม
มันเสียพ่อยังวะ เสียง
กินยาแล้วเนาะ
กินอยู่
ปลามันกินยา
แค่ไหน แค่ไหนก็จะงู เออหาอย่างอยู่ มันก็แบบกินลูกง่วนเนี่ย ก็มันแข็งหัวหนึ่งข้อ ไปหวาน อารมณ์หวานสามหมื่น แม่ไม่วันบ่อาจขี่ได้บ่
อืม เอาอย่างข้าวกับหมก เนาะ
มองไปเจอนะ นอนวะนอนอยู่
ฮะ
โอ้ยยุ่งนอนอยู่เปิดพัดลมนี่เหรอ
ไปออกมานี่
อ่า
ฮะยังหวานอยู่อย่าง มึงมากัดยังไง
อืมมันขัวปลาซอยอยู่
อืม มีคมอยู่ กลางมันหลาย เอาว่างเหรอ
เออกินเนื้อต่างอะไรน้องก็แล้ว
ไปหวยเมื่อกี้ละมันก็นั่นละมันก็
แดนน้องก็ยังนี่ล่ะ
หลายจำนำมันสิเด้ โอ้ยคนว่ากี่ไรครับ เอออีนั่นว่าปทุมราชแล้วพอผลมาโศกเนาะ
บ่มีฝนหัวเหยานะ
ต้องโทษไปไม่หามาเพียรเลย
บอกเลย
ผลมาโศกหรอห่วย
บ่มีบ่มี
ว่าทันได้อะ
มันแปดสองหนเนาะ
ว่าคนจันทร์เหรอ
มันติดตัวดอกฮอดปีใหม่กับตัวดอกยังได้
งามได้
ว่าที่ไหนมันเป็นยาม
เขาสิม่านมาแห้งเนี่ย
มาแล้วเดือนหน้า
ให้หน้าปังบาด
เดือนที่เพ่งล่ะเดือนที่เอ็ดเดือนหน้า
อืม
โอ้ยเท่า
ไม่กินข้าวดอกมา
ยังไม่สามของน้ำมันเลย
ไว้บ่
ยังวัดผมบ่
บ่ขึ้นยังหลาย
ให้ลุงมัน
มันลงไปสอง
หยาบหยาบอยู่เด้
อย่างคือเขา ว่าอย่าง
น่ะคือว่าแบบว่าใหญ่เฮ็ดจังซี่ว่า
อิหยัง
หึ
เดี๋ยวจึงมา
บ้า
พูด
ว่า
แขวผู้ถือฟักเอามา แล้วลูกก็จะฟักกันแล้วรุ่น แล้วลูกก็จะฟักกันเนาะ
ประจำยังว่า
อย่าพูดหนังมันกินบ่ได้คอยหยัง เจ้าอย่างนี้เลย
เอาเจ็ดสิบปีกินข้าวคุยเสียงกันพี่น้องแขวบ่ดี
ผมเขาเรียกว่า
อีบุญนะ คุณไม่ใช่ต่อยเฮ็ดนมให้ลูก บุญว่า หลับหัวได้บุญเด้อ หลับหัวได้บุญเด้อ
อืม หยาบพี่น้องเอ้ย น้ำหยาบ
ต้มมั้ยมั้ย
อืม
อืม
ต้มวางหอมต้ม
ต้มกับไข่ออกเบิดเลย
แล้วมันบ่อยากนมอะไรก็ขวด
หืม
อยากกินนมแม่
น้ำปองบ่กิน
กินกับคุ้ม
มันกับบ่แซ่บ
มันบ่
คุ้มจริง
มันบ่หวานใช่บ่
หวานมันที่มือหวาน
ฮะ
หวาน
เนี่ยมันก็สิบ่กินซะ
จริง
นังโตมันกินนมปังนมมันน่ะมันกินดูกินดูกินตัวนังโป ฮะ
แล้วว่าดีแล้วมันกินนมแม่มันน่ะ
มันก็ดูอยู่
หึ
มันกินนมป๋องบ่หลายน่ะ มันดีแล้ว ถ้ามันกินนมป๋องหลายมันสิเศร้ากินนมแม่มันนะครับ
แต่มันนมบ่มี
แล้วบ่มันเศร้า มันนมแม่มันหลายกว่านมป๋อง
อืมแล้วเขาจะเลี้ยงน้ำปังยังไงอยู่
แม่น มันอะไรเรื่อง มันทำแข็งไงเนี่ย
มันเข้าโซ่กัน
มันพักพอมากอยู่บ่
เนาะ
นี่
อืมไปกิน
หมอนแม่นอยู่บ่
แม่นเลย
ไม่เลย
มันจะน่า
เรื่องอ่ะ แม่นเลยเนาะ
ครั้งเดียวโอ้งัวแบบหน่อยเลี้ยงแล้วมันซื้อแล้วมันแข็งพันหนึ่ง แม่มันตาย
ไงครับ
โอ้ยเอาลูกจะไป
อืม เนี่ยไปไปยังไง
โอ้
ว่า
พ่อใหญ่
<laughs>
พ่อใหญ่พูด ไปพูดแม่เอ๋ว
อืม เลี้ยงด้วยกัน
อืม
แม่นบ่มี
ขายสามหมื่นกว่า
อืมเขาจะยังจะขายเนาะ เขาก็จะขายกันแล้วเป็นไงมาขายบ่เนี่ย
ราคา มันถือเป็นราคาเขา
อ๋อให้มาโทรหามาเจ้าเนาะ
ไม่ค่อย
กลับไปบอลนี่บ่อ้ายเห็นป่ะ บอลหนาป่ะผู้หนึ่งนะฆ่าเมียป่ะ หัวกวนอะไรป่ะ
มันอยากไปบ่มันอยากขายงัว
อืม เฮ้ย รักเลย
ขายงัว
รักบ่รัก
ห้นนี่
อืมก็จะเบิดเงินเบิดแน่มาจักเหละไปเลี้ยงบุตรสาวมันจะเนื้อย่างเนื้อย่างอะไร เลี้ยงเนื้อย่าง
เงินยังไง
เลี้ยงเป็นเนื้อย่างผู้สาวนะผมว่าย่างได้เงินขายงัวอีกแล้วบาทที่นี่ สินะครับพี่น้องครับเพิ่นหลายเมียในหอยนะครับ ว่าอาจจะตีสีเครื่อง ไปบอลอยู่ไอ้บอลอยู่มา เรื่องไรป่ะ งาเต็มรถอยู่ป่ะ วันจะไปเหรอ
มันคือมือ มันคือมือมันเขาบ่ซื้องัวมันบ่จะซื้อ
อื
ว่าอยู่
มก็จะขายชั้นมันนะเว้ยซ้ำนี่อีก ต้องงามแล้วก็ยังเอาบ่งามเขาบ่เอาเด้
อีนั่นสิขายอยู่มันบ่เห็นใบ
ใส่ ขายสามสิบห้าเองป่ะ
บอก มันยังผ่านเข้าไปมันถือใบ
ไว้อันเป็นหมันนี่พอ
อืม
อืม
คือมันใหญ่เลยเนาะแล้วมันเท่าว่าบ่เป็นหมัน
อืม สามเสียสามสิบสามก็สิลองมึงอยู่เลยพอคันคันคันเขาเอานะ
มันใหญ่เรา เราว่า
สามสิบสามลองอีกเลยอ่ะ เอาสามสิบสามเอาหลวนนะ ขายเนี่ยก็รูปดอก
เอาเอาโมมา
ฮะ
เอาโมมา
เขาบอกมาเขาหยันเหมือน
งอพอถึง งามนี้
เนี่ยเขาเอาล่ะงามกว่าหมูเบิดบอลไม่แม่เดียวนั่นล่ะ ไป เขาเอาหมดอ่ะไม่มา
เขามันซื้องัวน้อย
อืม นี่ไงยำ
บ่เป็นสาวบ่
งัวน้อย
บ่เป็นสาว
บ่หยัง
เมียมันหลังตับ
เศร้านมน่ะบ่บุนี่
เมียมันหลังตับ
อู้ตัวมันหลังแม่มันหลังลูกมันนั่นหลังเปเลยเทียบซ้ำแม่ที่พอเขายืนมึงดิ พอ มันเตะซ้ำแม่มันเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่างัวงัวนั่นให้รู้กูเบิ่ง
นะครับออม หึ
กูว่าเบิ่งนั่นงัวนั่นให้รู้
แม่มันบอก
นั่นให้ลูกตัวลูกต้นจนใหญ่ไหม
มันจักเรื่องงัวคือเจ้า
ยังวันไหนลูก
ผมมาจากเสื้อโบติด
คือ
แม่มันอ้วนหลายจากเสื้อโบติด
มันจักเรื่องงัวคือคนนี้พูด
เฮ้ยง่วงเฮาก็บ่มีว่าเถิกจับมึงเนี่ยอาจารย์ก็บ่ฮู้
ห้องนี้
ฮะ
ห้องนี้
ห้องอยู่
มันห้องมันย่างไปหาแม่อีอีใหญ่
ห้องอยู่
มันแล่นมาบัดงัวสิเพิ่งเด้ มันก็บ่เสีย มันก็ไปเกี่ยวเขาเสยมันก็แล่นตาดไปหาไอ้จิ๋ว มันจำกันแล่นมาหากูอีกคือเก่า
ห้องอยู่แต่ว่าหั่นบ่มีงัวเถิกไงมันบ่ล่ะ คนมีงัวเถิกจับมันก็ฮู้แล้วเด้ เห็นบ่ เขามีงัวเถิก
เห็นบอกอีหน่อยเนี่ยเสื่องบ่เสื่องของมันเห็นบอก
รอบหน้าก่อนจังเอา มันเถิกแต่น้อยหลายมันก็หลังคือห้วยเฮาเห็นบ่ ห้วยมันไหลเนาะเห็นบ่ <laughs> หลัง
มันก็เป็นสาวอยู่
น้ำชื่อตัวหน่อยบางเท่า
หึ
เอาใหญ่ๆเลย
ไม่ทำไหนคือแม่จะบ้านน่ะ
เขาเขา เขาเขาคือคือ
หือ
เนี่ยมันขายเลยเลยมันขายอ้วนขายกำไร แล้วมันชื่อตัวหน่อย
หูก็เขาเขาเอาคือเก่าพอง่วงหูเขาบ่ซื้อเลยเห็นบ่ หึ
มันเป็นยัง
ง่วงหูเขาบ่เอา เออคือแม่ยังไปเมืองเทียนน่ะแม่นอยู่แม่นั่นครับ หาแม่นั่น
เราถือมาเลี้ยงเขาบ่ถือแล้วหูหน่อย มันนั่นไง
หึ
นั่นไง
เอาหูตาสะน่ะบ่
อืม
เฮ้ย
ไอ้มันยีเขาขาย นั่นไง ว่าหูหน่อยกิ๊ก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  เลี้ยงง่ายโพด เดี๋ยวมันมาซื้อมาสามตัว
ไผ
เตี้ย
คือสามตัวบ่เห็นเว้ย
มันขากินตัวตัวหนึ่ง
ฮะ
ตัวไหนบุ่น
ขาบ่
ขาก็หาเสียงอยู่ตรงต่อ
ขาหมูเด้อ
ครับ
กากซ้ำขามันนี่แล้วมั้ง ไปเอาสองร้อยมาเลย <laughs> ต้นขายกันมันยัง
เราก็ไปหามันโค
ฮะ
หาหมูมันโค
สักเฮ็ดเท่าใดเอามาเท่าใดเฮ็ดเท่าใดไปเบิ่งมันซะก่อน
นี่คือกิโลแล้วไป
ค่ากินน้ำคุ้มแล้วล่ะ
เขาหาซื้องัวบ่แปลงได้เพิ่น มันคือเงี้ยหกพันเจ็ดพัน
แม่น้อยดังเสียงเห็นลงรถสีอย่างเท่าไหร่นะ เก้าพันหรือเท่าไหร่ แม่ดังจะถามที่เรียกนะน้อยๆนะ
แต่พอได้ดิ
เจ้าตัวทำ
มันบอกอย่างดิ
จำนั่นมือ
น้อยอย่างเนี้ยเราก็จะแบะตามมาเนี่ย ของพันเจ็ดพันนี่เลย เลี้ยงไว้เลี้ยงมา เลี้ยงเลย ต้องว่ากินนมเนาะ
<laughs> แล้วมาขากันมา
เขาน้อยก็บ่ได้ขายบ่แม่น
บริขาย เจี๊ยบยุงเราอยู่ เห็นไปหน่อยอยู่มือ
เดี๋ยวผมเนาะ ผมบ่ได้ไปหาเรา
เห็นที่บอกเจี๊ยเลาะอยู่
ผมบ่ได้ไปหาเรา
รถไปจ้างตากแดดไว้
ฮะ
รถมันตากแดดไว้
สิไปหน้าอยู่
มันก็ห่วนตัวมันสินั่งได้
เฮ้ยอะไรหนูหวังเนี่ย ดูเรื่องมากหนูแลนตัวโคบอยู่
รู้หยัง
อยู่ในรถหั่นน่ะ
บ่ใช่ ไม่ขายแล้ว มึงเชื่อจะให้ แต่ว่าจะขายรู้เว้ย
แต่เขาบอกทวงแล้วสิบสามมีพอบ่จ้ะ
เอาคนหวยเนี่ยน่าจะขาย
อืม
น่าจะขายเราเลี้ยงโดนเดิบเลยว่าจะ
มึงว่าน้ำแงขังหนึ่งมันบ่ มึงว่าน้ำแงขังหนึ่งมันบ่มึง
อย่างนั้นทางมันร้อนอย่างมันถือ มันเรียกพี่ขายขายขายเขา ใช้กันเลย อย่างนี้มั้ย เอเปอยู่ มันจะบาด
นาดีของเราอยู่ อ่ะพี่น้องครับนี่เขาเขาไม่ได้ทุ่นครับไม่ได้ต่อย เสียวหน้าหันขางให้แล้ว <laughs> เอา คลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ